Zombie Apocalypse.
ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาเจอนี่ SCP-096 นะครับ แล้วทุกคนอยากให้ผมเล่น Roblox กันมาเยอะกันมากเลยนะครับ ในออมเด็ดนะ ที่ผมชอบเลย live stream ตรงนั้น นี่ มันเป็นอาการอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ผมเลยลองหยิบมาเรื่องมันน่าสนใจดี เหมือนท่าอะไรสักอย่าง เหมือนท่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะ <laughs> ตรงที่นี้ เอาไปไหน ไปไหน ไปไหนแล้ว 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 ไม่ให้ตูนี่เลย ไม่ให้ตูไปสังเกตเลย มันไปไหน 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 ผมไม่ค่อยรู้จักแมปด้วย ไปไหนแล้ว ขอร้อง ขอร้อง ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้วเนี่ย นี่ ดูมันหน้าชัดๆก่อน มันปิดหน้าอยู่ตอนนี้ รู้สึกว่า มันเป็นคนที่ อ้าว อยู่ไหนแล้ว อ๋อ อยู่นี่ ขอเย็บหัวหน่อย เราเป็นจงรักภักดี โอ้ คนเกิดตรงนี้ด้วย มีคนเกิดตรงนี้ด้วย <laughs> รู้สึกว่าตัวนี้น่าเป็นที่เราเรียนกันมาเยอะมากเลยนะ ในนี้ เอา บัก What the fuck บัก <laughs> บักเดอะ What the จวบ น่าโดนผมนะ ใช่ไหม นั่นไง โอ้โห อาฆาตผมจังครับ นี่นะครับ เราก็มาอยู่กับเสือก็หกอยู่เยกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปทางที่อื่นนะ เดี๋ยวเราไปทางที่อื่นนะ ผมขี้เกียจหา โอเค อีโอโด รู้สึกว่าน่าจะเป็น ถ้ามองตามันน่าจะขี้อายใช่ไหม อ๋อ โอเค โอเค อ้าว แล้วก็บั๊ก ปรับแมปก่อน ปรับแมป มันจะได้ ดูสมอันนี้ ผมมองหน้าอยู่นะ อย่าล่อไปทางอื่นขี้เกียจไปหา อ้าว อ้าว เพื่อนเราตายแล้ว เพื่อนเราตายหลายคนมาก นะแต่ตอนนี้ ผมก็รู้เหมือนกัน ว่าตายแล้วได้อะไร <laughs> ได้ความสุขใช่ไหมโดยเนี่ยค่ะ ใช่ไหม <laughs> ผมโดนแล้วรอมากลับที่เดิมกูรอกลับไปที่เดิม ผมรอกลับไปที่เดิม เอ้าไม่ใช่ผมเหรอ ผมรู้ว่าผมเลยที่ผมเรียนต่อหน้าเลย จบแล้วไม่ใช่ผมตะกี้นี้ เอาแล้วเอาแล้วปวดหัวแล้วตอนนี้ ท่านจะกินยาพารามั่งหรือเปล่าท่าน ท่านจะกินยาพาราตอนไหนผมก็บอกผมมีเยอะเลยบ้านผมอะ <laughs> บ้านผมมีเยอะเลยยาพาราเนี่ย ตอนนี้รู้สึกว่ามีความสุขกับนี่มากเลยนะ SCP-096 ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่า ฆ่าแล้วมันมีความสุขยังไง โดนฆ่าแล้วปิดคลิปดีไหม <laughs> โดนฆ่าแล้วปิดคลิปดีไหม แต่คลิปมันยังไม่ยาวเลย โดนฆ่าแล้วรอบหนึ่งอ่ะปิดคลิปได้เลย <laughs> เอาเล่นเอาเล่นเอาเล่น เด็กโดนฆ่าเนี่ยครับ อ้าว อันนี้ของผมของจริง นี่ของจริงผม เออ ดูแล้วเราเอื้อแทนเลยเนี่ยอย่า นั่นไง วาร์ปมาฆ่าตูเลย วาร์ปมาฆ่าตูเลยนะมึง วาร์ปมาฆ่าตูเลยนะมึง ไม่เป็นไรนะครับ ตายหลายคนมากโดนฆ่าแล้วมีความสุขนะครับ รู้สึกได้ว่าโดนฆ่าแล้วมีความสุขมาก เปิดไฟฉาย เปิดไฟฉาย <laughs> ไม่เปิดไฟฉายแล้ว อ้าวไปไหนแล้ว ไปไหนแล้วอย่าลากไปที่ไหน ผมขี้เกียจหา แล้วเรากลับไปที่เดิมชัวร์ มันไม่น่าหนีมันหนีไม่รอดใช่ผมไหม มันตามไอ้คนนั้นไปคนมองคนแรก เราไปที่เก่าก็ดีเหมือนกันนะ ก็ดีเหมือนกันจะได้มีโอกาสดูเขามั่ง <laughs> มีโอกาสมองหน้าเขามั่ง เอาเดี๋ยวอยู่นี่ ผมดีแล้วผมดีสุดชีวิตผมดีสุดชีวิตไม่ เอา มีลิฟต์เหรอต้องไปทางนี้ ผมจำทางไม่ได้เลยดิประเด็น นี่ผมจำทางไม่ได้เลยดิประเด็น ปวดหัวแล้วยังว่าปวดหัว ไปเลยท่านอยากกินยาพาราไหม SCP อยากกิน SCP อยากกินไหม SCP ยาพาราผมมีเยอะเลยตอนเนี้ย บ้านผมมีเยอะมาบ้านผมได้นะแต่อย่ามาฆ่าผม <laughs> แต่ผมรู้แล้วแหละว่ามันต้องมองคนหนึ่ง มันไม่เหมือนในนี้นะก็ต้องทำใจนิดนึง ใน SCP นะ อ๋อเนื้อใหม่บอกว่าไม่เคยเล่นเกม SCP เอาผมขอโทษแล้วกัน <laughs> ผมไม่เคยเล่นมาแล้วแหละ <laughs> จบละ ชายชี้เอ่ย จ้ะคนนี้นี้คนนี้นี้นะ งั้นผมเปิดคลิปเลยงั้นผมเหงาอยากโดนฆ่าแล้ว โอ้ตายแล้วต้องหลายตัว ผมโดนแน่ๆ 100% อันนี้ ผมเล่นจนผมจะรู้ความสามารถนะ อ้าวไม่ได้ฆ่าผมเหรอ เอ้า ระบบเป็นยังไงกันมาไงเนี่ย มาดีครับก็มาดีครับผมอยากโดนฆ่าครับ มาดีครับผมอยากโดนฆ่าครับ SCP ปวดหัวจะกินยาพาราไหมครับ ผมยืนบนหัวคุณด้วยมาดี ผมล้อเล่น ปวดหัวนานจังครับ น่าจะมาละน่าจะมาละน่าจะมา เอา กูเรื่องจะมาฆ่ากู เอา อ้าวโดนผมแน่นะผมบอกเลยโดนผม มาดิครับก็มาดิครับ น้อยอยู่นี่ ก็เป็นไงกันบ้างครับครับวันนี้ก็ เจอกับเกม SCP สนุกกันบ้างไหมเอ่ย ก็วันนี้ก็ น่าโดนบักเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ วันนี้ก็ไปละ <laughs> น่าจะโดนบักเรียบร้อยแล้วจังหวะนี้ SCP อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะถ้าอยากดูต่อก็สามารถ แนะนำเกมอื่นมันก็ได้นะช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยมีอะไรทำสักเท่าไหร่ ก็วันนี้ก็ ไปละ I am yet I am you Bye.